จะได้ขึ้นไลฟ์ให้อีกแต่ว่าใครอยากได้ก็สามารถ search คอลลาเจนยาโลก็ขึ้นได้เลยเต็มเลยนะคะทุกคนตอนนี้ตัวแทนคือเยอะมาก
บอกมา
ตัวแทนเยอะมาก dealer เยอะมากนะคะทุกคนคือสามารถกดได้เลยนะกดได้ตลอดเวลาไม่ต้องรอพวกเราก็ได้นะแต่ว่าใครอยากรอสั่งกับพวกเราก็อีกประมาณ สองสาม วันนะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็รีบกดเลย
เนี่ย
กดได้เลยนะคะกดได้เลยรีวิวแน่นมากขายดีขายปังใช
ซอง สองแถมสามนะ
่
สองแถมสามก็คือเนี่ยสองกระปุกแล้วก็สองซองแล้วก็โทนเนอร์อันหนึ่งนะครับ
ใช่แนะนำโปรสามร้อยเก้าสิบเลยนะคะกดได้เลยนะกดได้เลยอ่ะให้เวลากดอีกสองนาทีจ้า ให้เวลากดอีกสองนาทีจ้าใครจะเอากดเลยจ้ากดเลย
เลยนะครับ
อ่ะเอาอีกไหมเอาอีกไหม อีกประมาณบ่ายบ่ายสามเดี๋ยวหนูขึ้นไลฟ์อีกแล้วก็ตอนเย็นไม่ได้ไลฟ์โซเชียลแล้วเนาะ <laughs> พี่พี่พี่ก๊อฟเลื่อนเธอ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ปั่นยอดวิวกัน เนาะ เรามาไลฟ์ปั่นเพลงกัน
อ๋อไม่ยิ้มไม่ยิ้มแค่วเลย ไม่ยิ้มแค่ว
เรามาไลฟ์ปั่นยอดวิวเพลงไลฟ์ Facebook ด้วยไหม ไลฟ์แฟนเพจด้วยกับ TikTok แปลคู่อัน
First
เนาะ
ได้
โอ้ย
แบตแบตเพิ่นจะหมดแล้วนี่
ไปแล้วนะคะทุกคน
นะฮะ
เจอกันนะบ่ายๆนะคะประมาณบ่ายสามนะเจอกันนะคะบ๊ายบาย
เออ ไปสอง